ชาวทั่วเวียดนามหัวร้อน เกมวอลเลย์บอลหญิงนัดประวัติศาสตร์ที่กลายเป็นดราม่าระอุไปทั้งภูมิภาค เริ่มต้นจากบรรยากาศการแข่งขันที่แฟนลูกยางอาเซียนจับตามองอย่างใกล้ชิด เมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรง ไล่ต้อนทีมชาติไทยจนขึ้นนำห่างถึง ห้า คะแนนในช่วงเวลาสำคัญของเกมหลายคนเชื่อว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่เวียดนามจะปิดเกมและคว้าชัยเหนือทีมแกร่งอย่างไทยได้เป็นครั้งสำคัญแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับกลายเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิด และเป็นชนวนให้เกิดกระแสดราม่าข้ามชาติอย่างรุนแรง เกมดำเนินไปด้วยความตึงเครียดทุกแต้มมีความหมายเสียงเชียร์จากแฟนเวียดนามดังสนั่นฮอลล์ นักกีฬาทุกคนทุ่มเทจนเห็นเหงื่อและความกดดันบนใบหน้าอย่างชัดเจน เวียดนามเล่นด้วยความมั่นใจบอลแรกเหนียวแน่นเกมรุกหลากหลายหัวเสาตบคมบล็อกทำงานได้ดีจนไทยต้องขอเวลานอกหลายครั้งเพื่อปรับเกมขณะที่แฟนเวียดนามในโลกออนไลน์เริ่มโพสต์ข้อความแสดงความมั่นใจ บางคนถึงกับประกาศล่วงหน้าว่า วันนี้คือวันที่เวียดนามจะล้มไทยได้แบบขาดลอย แต่ในกีฬาระดับสูงโดยเฉพาะวอลเลย์บอลความได้เปรียบเพียงไม่กี่คะแนนไม่เคยการันตีชัยชนะได้เลย หลังจากไทยตามหลังถึง ห้า คะแนนทีมเริ่มปรับจังหวะอย่างเห็นได้ชัด เซตเตอร์อ่านเกมได้ดีขึ้นกระจายบอลหลอกบล็อกคู่แข่งตัวรับอิสระทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยมเก็บบอลยากหลายลูกจนเรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชม เกมเริ่มเปลี่ยนจากฝ่ายเดียวเป็นการแลกแต้มอย่างดุเดือด ความนิ่งและประสบการณ์ของนักกีฬาไทยเริ่มฉายแววออกมา ในขณะที่เวียดนามเริ่มมีข้อผิดพลาดเล็กๆเกิดขึ้นทั้งการเสิร์ฟเสียการตบติดบล็อกและการสื่อสารในทีมที่เริ่มสะดุด แต้มต่อแต้มที่ไทยไล่ขึ้นมาทำให้บรรยากาศในสนามเงียบลงอย่างเห็นได้ชัด แฟนเวียดนามเริ่มลุ้นอย่างหนัก ขณะที่ฝั่งไทยกลับมามีชีวิตชีวาเสียงเชียร์ดังขึ้นเรื่อยๆจากกลุ่มกองเชียร์ที่เดินทางมาและจากแฟนบอลที่รับชมผ่านหน้าจอทั่วประเทศ เมื่อสกอร์เริ่มสูสีความกดดันตกไปอยู่ที่เวียดนามเต็มๆนักกีฬาบางคนเริ่มแสดงอาการลังเล ตบไม่เต็มแรงหรือเลือกจังหวะที่ไม่เด็ดขาดเหมือนช่วงต้นเกม ช่วงท้ายเกมกลายเป็นจุดเดือดที่สุด ผู้ตัดสินมีการตัดสินในจังหวะสำคัญหลายครั้ง ทั้งลูกแตะบล็อกลูกล้ำเส้นและจังหวะท้าทายที่ถูกจับผิดพลาดตามกติกาทุกการตัดสินถูกจับจ้องจากแฟนทั้งสองชาติ โดยเฉพาะแฟนเวียดนามที่เริ่มรู้สึกว่าเกมกำลังหลุดมือ เมื่อไทยพลิกแซงขึ้นนำเสียงโห่และเสียงวิพากษ์วิจารณ์เริ่มดังขึ้นในโลกออนไลน์ทันที ในที่สุดเกมจบลงด้วยชัยชนะของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย การคัมแบ็กจากตามหลัง ห้า คะแนนกลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่แสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้และประสบการณ์ของทีมไทย แต่แทนที่เรื่องราวจะจบลงด้วยการแสดงความยินดีและยอมรับผลการแข่งขัน กลับเกิดกระแสตีกลับอย่างรุนแรงจากฝั่งเวียดนาม แฟนจำนวนมากออกมาแสดงความไม่พอใจ โดยกล่าวหาว่าการตัดสินของผู้ตัดสินไม่ยุติธรรม บางคอมเมนต์ถึงขั้นใช้คำว่า โกง และช่วยไทยชัดเจน จนเกิดการถกเถียงเดือดในโซเชียลมีเดีย คอมเมนต์จากฝั่งเวียดนามหลากหลายอารมณ์ บางคนผิดหวังจนรับไม่ได้บางคนโกรธและระบายอารมณ์ใส่ทั้งผู้ตัดสินและทีมไทย ขณะที่อีกส่วนหนึ่งเริ่มตั้งคำถามกับฟอร์มการเล่นของทีมตัวเอง ว่าทำไมถึงปล่อยให้เกมที่นำอยู่ดีๆหลุดมือไปได้หลายคอมเมนต์ชี้ว่าเวียดนามขาดความนิ่งในช่วงท้ายเกม และประสบการณ์ยังเป็นรองไทยอย่างเห็นได้ชัด ในขณะเดียวกันแฟนวอลเลย์บอลจากประเทศอื่นๆก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก บางคนมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกและเข้มข้นที่สุดเกมหนึ่งในรอบปี การพลิกสถานการณ์ของไทยคือเสน่ห์ของกีฬา และเป็นบทเรียนสำคัญให้กับเวียดนาม บางคอมเมนต์จากต่างชาติระบุชัดว่า หากมีการโกงจริงคงมีหลักฐานชัดเจนและองค์กรระดับนานาชาติคงไม่ปล่อยผ่านง่ายๆ ฝั่งแฟนไทยเองก็มีทั้งความดีใจและความอัดอั้น หลายคนรู้สึกว่าทีมไทยมักถูกกล่าวหาเรื่องผู้ตัดสินอยู่เสมอเมื่อเอาชนะคู่แข่งในอาเซียน ทั้งที่นักกีฬาไทยต้องฝ่าฟันและทุ่มเทอย่างหนักกว่าจะได้ชัยชนะ หลายคอมเมนต์ตอบโต้ด้วยเหตุผลชี้ให้เห็นถึงสถิติข้อผิดพลาดของเวียดนามเองและการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอในช่วงสำคัญของเกม ดราม่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มข้นขององค์การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในภูมิภาคอาเซียน ที่ช่องว่างระหว่างทีมชั้นนำเริ่มแคบลง เวียดนามพัฒนาขึ้นอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จนสามารถกดดันไทยได้อย่างแท้จริง แต่ในขณะเดียวกันเกมระดับนี้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์ ความนิ่งและการรับมือกับความกดดัน ซึ่งยังเป็นจุดที่ไทยทำได้ดีกว่าในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เหตุการณ์กล่าวหาเรื่องโกงไม่ใช่เรื่องใหม่ในวงการกีฬา โดยเฉพาะเมื่อทีมที่กำลังจะชนะกลับแพ้ในช่วงท้าย ความผิดหวังมักแปรเปลี่ยนเป็นอารมณ์และคำกล่าวหาต่างๆ แต่เมื่อพิจารณาอย่างเป็นธรรมเกมนี้เต็มไปด้วยจังหวะที่ตัดสินตามกติกาอย่างชัดเจน การท้าทายหลายครั้งก็แสดงผลบนจอให้เห็นแบบโปร่งใส ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ทุกทีมต้องเจอ สิ่งที่น่าสนใจคือดราม่านี้กลับทำให้วอลเลย์บอลหญิงได้รับความสนใจมากขึ้น ยอดรับชมยอดคอมเมนต์และการพูดถึงในสื่อพุ่งสูงอย่างเห็นได้ชัด หลายคนที่ไม่เคยติดตามวอลเลย์บอลมาก่อนเริ่มหันมาสนใจ เพราะเรื่องราวความดุเดือดและอารมณ์ร่วมของแฟนกีฬา นี่อาจเป็นผลดีในระยะยาวต่อวงการวอลเลย์บอลอาเซียนทั้งหมด สำหรับทีมไทยชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่การชนะในสนาม แต่เป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงจิตใจที่แข็งแกร่ง การไม่ยอมแพ้แม้ตกเป็นรองและการเล่นเป็นทีมอย่างแท้จริง นักกีฬาหลายคนแสดงฟอร์มระดับสูงในช่วงเวลาที่ทีมต้องการมากที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างในเกมระดับนี้ ส่วนเวียดนามแม้จะแพ้และเผชิญกระแสดราม่าแต่เกมนี้ก็เป็นบทเรียนล้ำค่าการนำห่างถึง ห้า คะแนนแล้วปิดเกมไม่ได้แสดงให้เห็นว่าทีมยังต้องพัฒนาเรื่องการจัดการความกดดันและความต่อเนื่องของฟอร์มการเล่น หากสามารถแก้ไขจุดนี้ได้เวียดนามจะกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวยิ่งขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน สุดท้ายแล้วกีฬาไม่ใช่แค่เรื่องของผลแพ้ชนะ แต่คือการเรียนรู้การยอมรับและการเคารพซึ่งกันแอและกันดราม่าคอมเมนต์ต่างชาติครั้งนี้อาจร้อนแรงในช่วงเวลาหนึ่ง แต่เมื่ออารมณ์เย็นลงหลายคนเริ่มมองเห็นความจริงของเกม และยอมรับว่าชัยชนะของไทยมาจากฝีมือและหัวใจนักสู้ ไม่ใช่การโกงอย่างที่ถูกกล่าวหา เรื่องราวนี้จะถูกพูดถึงไปอีกนาน ในฐานะหนึ่งในเกมวอลเลย์บอลหญิงที่ดุเดือดที่สุด และเป็นตัวอย่างชัดเจนของคำว่า เกมยังไม่จบจนกว่าลูกสุดท้ายจะตกพื้น สำหรับแฟนกีฬานี่คือเสน่ห์ที่ทำให้วอลเลย์บอลยังคงเป็นกีฬาที่สร้างอารมณ์ร่วมได้อย่างมหาศาล และสำหรับทีมชาติทั้งสองนี่คือก้าวสำคัญบนเส้นทางการพัฒนา ที่จะทำให้การแข่งขันครั้งต่อไปยิ่งเข้มข้นและน่าติดตามมากกว่าเดิม